อ่ะก้มหัวลงหน่อยนึงอ่ะโอเคมาใกล้ๆมาใกล้ๆอ่ะเอาตังวางอ่ะตรงนี้ให้ตังอันนี้รับขวัญนะเป็นเด็กดีเป็นเด็กดื้ออย่าดื้ออย่าซนเป็นสุขภาพแข็งแรงนะอ่ะโอเคไปไป
ขอบคุณค่ะ
เอ
อ่ะเจ๊อันนี้เงินในเกะ
อว่าอย่างนี้สวยๆโอเค
เก็บเงินในเกะนะ
ให้ให้รับขวัญตอนเกิด
อ่ะ
ขอบคุณค่ะยาย
อื ม
โอ้ ยายให้เงิน รับขวัญ
ตั้งแต่ตอนเกิด
ตั้งแต่ตอนเกิด
มาเอาใช้คือขยักไว้
ฝนตกแล้วเหรอ ไป สบายดีพี่น้อง ไปยัง
เฮ้ย ไปไปท่านแต่สบายดี
สบายดี
ไปหาเพื่อนยายจังสบายดีนะแม่นะ
เออเอาเอาจังหน่อยย่างไปนี่แหละจังสบายดี สบายดีพี่น้องบ่ได้ถ่ายคลิปสองมื้อเนาะ พักผ่อน หลังจากที่มาจากทะเลแล้วก็เลย พักผ่อนพี่น้อง อยู่ห้องกับลูกสาวบ่ได้ไปไสเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป เป็นจั่งใดแหน่ วันนี้พากันเดินทาง ไปหา ไอ้นิวเนาะ ไปตลาดไทพี่น้อง กับลูกสาว มื้อนี้เจ้สิไปส่งมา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 พี่ลูกยามมา แต่ก็ยายเนาะ ยายเอาเงินให้สายป่านสองพันบาท ขอบคุณยายเด้อ ขอบคุณยาย ขอบคุณ ขอบคุณสวยๆ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ยายก็สิไปส่งไสเบิ่งมาเบิ่ง สวยบ่ โอ้โห
ไข่สีชมพู
สีชมพูกระเป๋าของเอื้อยอีก โอ้โห สวยจังเลย กระเป๋าแล้วก็กระเป๋า แล้วก็มัดผม มื้อนี้ไปหาไผ
ไปไปหาไอ้นิว
ดีใจบ่
ไป ไปหาไอ้นิวดีใจอยู่
ดีใจอยู่
ตอนน่ะไปหาเอื้อยเอวา ไปตอนน่ะไปหาอันดากับเอวา
เอื้อยอันดา กับ เอื้อยเอวา
เอาแหละ
ม่วนบ่ สายป่านมาก็เจ็บท้องเนาะพี่น้อง กินยาบาดเดียวก็เซาเนาะ เอาขนมไปฝากอ้าย
โอ้ย บ่
บ่ไปฝากบ่ มันเป็นหยัง
บ่อยากให้อ้ายกิน
มันเป็นหยัง
มันคือปวดท้อง
มันสิปวดท้อง โอ้
คือยาไปไปก่อนคอยซื่อ
เออเออเออเพิ่นกินขนมตัวนี้แล้วปวดท้อง เพิ่นบ่อยากให้อ้ายกิน อย่าไปไกลทางลูก ไปกับลูกสาว พี่น้องเอ้ย ไปฮะ ยายสิไปส่งวันนี้ว่าสิไปสองคนแม่ลูกนั่นแหละว่าสินั่งรถตู้ไป เจ๊แล้วก็ว่าได้ไปส่งซะ ไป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  จึ๊บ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 สั่งเสือไว้ในนี่ในติ๊กต็อก จะไหนว่าสิมาส่ง เดี๋ยวให้เจ๊หับให้ซะ ไป ขึ้นรถ โอ้ย
ยายถ้าแป้งแล้วเนาะ
หวนเว้ย โดยยาย เตรียมตัวแล้ว ยายขึ้นรถท่า ดีใจบ่ เข้ามานี่ภาพบ่ชัด
ที่นั่งก็ยังไม่ไอ้นี่เลยยังไม่ได้กินเลย อ๋อตกลงเรากินอะไร
อยากกินอะไร
ไป
กินได้หมดอ่ะ เอาละ
เตี๋ยวเหรอ
เดี๋ยวมาเตี๋ยว เตี๋ยวเตี๋ยวเลยกินแต่เตี๋ยว
กินอะไรข้าวอ่ะไปหาพี่ไอ้นิว
กับพี่ของหนู
หนูหนูอยากไปหาไอ้นิวอะเหรอ
ใช่
อ๋อเออโอเคโอเคไปหาไอ้นิวเออเออดีละ
ใช่ค่ะ
ไปกอดหอมไอ้นิวปะ ตามคันนี้ไปกับเด็กว่า
มีสติกอยู่ทั้งปาก
โอ้โห ร้านนี้ขายดีน่าดูเลยเนาะ ย่างไก่เยอะ
มี
เจ้าประจำ
มาก
สติกอยู่ทั้งปาก
เธอ ไก่ไม่อร่อยไงไก่กินได้อยู่แต่ว่ากินแล้วไม่อร่อย
ก็จะ มีสติกอยู่ทั้งปากก็อยากไปจูบอ้าย
อ๋อ อยากกลับไป อยากไปจูบอ้าย
โอ้โหยังกับอ้ายมันรักมึงจัง
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือ
ซื้อไม้มาดันไม่ได้
เนี่ย ไก่ย่าง
ถ้าจะ
ไม้มาดันหมดแล้วเหรอ
ทาสติกมาก็อยากไปจูบพี่ของ
ไม่มีไก่ มันออกมามันก็ไม่เหลือต้องกินใหม่ๆที่เราไปไปนั่ง
ไหน
ของ
กินกันเลย ถ้า
เออต้อง
ซาน
มีที่นั่งเรานั่งกินกันเลยนะ
ไปนั่งอยู่
นี่
ทีนี้
ย่อยพอดีอะก่อนจะไปเย็นพอดี
ไหนทาสติ๊กมา
ไปกินอะไร
โอ้
ส้มตำอ่ะกินได้แต่ตำไทย
ทาสติ๊กมา
ปูปลาร้ากินไม่ได้
แล้วก็อยากไปจูบอ้ายฉัน
กินปลาร้า
ไม่กินจะกินแต่ไก่ข้าวเหนียวไง
ถูกต้องผมไม่กินจะกินส้มตำเลยกินให้เต็มที่
แล้วก็กินลาบเป็ดกินอะไรอย่างเงี้
ได้
เออเดี๋ยวผมกิน
ยกินได้
คิดถึงพี่ของ
อย่างอื่นเอาไม่ต้องซีเรียสเลยเจ๊กินของเจ๊เลย
ซาน
คิดถึงพี่ของเธอ
นะ
เมื่อวานกินแล้วพอก่อน
โอ้โห
ถ้ากินข้าวบุฟเฟ่ต์แล้วเดินทั้งวัน
คิดถึงมากเลย
ใช่
แล้วกินข้าวบุฟเฟ่ต์แล้วก็กินเย็นๆอ่ะกินไม่ได้แล้วกินไม่อร่อยแล้ว
ไม่ได้ไปหาพี่สักที
อือหือ สักที
ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวมันก็จะพอดี
ไม่ได้ไปหาพี่เหรอ
ร้านนั้นเหรอ
เออถ้ากินก๋วยเตี๋ยวมันก็จะอิ่มพอดีไปกินโอท็อปได้
อ่ะไม่ไปกิน
แต่ถ้ากินบุฟเฟ่ต์จะกินอะไรไม่ได้ทั้งวันเลย
ไม่ไปกินไอ้นี่
กินไม่ได้
ได้คิดถึงพี่ปุ๊บ
กินแบบธรรมดาลอง
คิดถึงพี่แล้วนะ
ร้านนั้นไหนให้ถามสั่งของ
พี่นิว
กินแบบธรรมดาลอง
คิดถึงพี่นิว
เออ
แต่ถ้ากินบุฟเฟ่ต์ต่อให้กินน้อยมันก็แบบ
วันนี้ยายไปส่ง ขอบคุณยายด้วยนะ
มันก็ต้องไปสั่งเพิ่มอ่ะเออมันก็ใช่นะวันนี้ก็อยากกินแต่ถ้าจะไปกินโอท็อปส้มตำไม่อร่อย
โอเค
ยายไปส่ง
พอกินไปกิน
ที่ตลาดไทย
ฉันไม่ได้บอกว่าจะกิน ส้มตำไก่ย่างเมื่อวานเพิ่งจะกินไปตัวร้อยเจ็ดสิบกินเอากลับมาก็กินเบอร์เมิร์ด กินข้าวบุฟเฟ่ต์กินกิน
เธอกินบุฟเฟ่ต์เนี่ย
พอดีนะ
กินพอประมาณไม่ได้กิน
เจอพี่
จ้า
ให้ตรงทลายบ้าบอ
ของสัน
เอาไปกิน
เราไม่ได้กินแต่ขนมทลาย
เจอพี่นิวของสันนะ
แล้วถามเขาว่าเด็กอันเนี้ยไม่ได้กินด้วยแล้วไม่ต้องจ่ายได้ไหมถามนะ
อืม
ใช่ก็บอกว่าเด็กไม่ได้กินอยู่แล้ว
โอ้ยมันกินไอ้อ้วนเนี่ย มันกินมันกินเก่งจะตาย ไปกินมากกว่าแม่มันอีก
ไม่กินดอกก๋วยเตี๋ยว อ้วน
เอา
เออ
เดี๋ยวเจ้าที่เห็นข้าวบุฟเฟ่ต์กินขาหมูกินอะไรมากมาย ไม่เด็กเด็กมันคือไม่ไม่กิน
เดี๋ยวพี่ก็ไม่เอา
ไม่ กินหรือเปล่าล่ะเจ้าที่กินบอ
ไม่กิน
ข้าวก็บอกกิน
เดี๋ยวพี่จะไม่กิน
อ้าว พี่ก็ไม่กิน
อืม
เออโอเค
ค่ะ
หอยทอดไม่กินแล้วนะวันนี้ไม่เอา
ว่าตาเย็นอยู่
เดี๋ยวพี่จะไม่เอาซัน
จะยุงคอ
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายผมเลยเดี๋ยวผมยิ้มให้นะเอาไปลงนะเดี๋ยว
พี่นิวนั่นแหละ
นอนไปเลย
ผมแถมหอยให้ <laughs> ที่หมายถ่ายอะไรล่ะจะไม่ถ่าย
ไปตอนนี้
มีอะไรจะถ่าย
ไปหาพี่นิวก่อนดีกว่า
เออกูหิวข้าวไม่มานั่งถ่ายอารมณ์ดีเฉยเลยถ่ายผมนะถ่ายผมนะเดี๋ยวเอาไปลงแล้วเดี๋ยวผมแถมหอยให้บอกเคียถ่ายไม่ถ่าย
ไปหาพี่นิวตอนนี้ดีกว่า
เออนั่งรออยู่ในรถเนี่ยไม่ต้องไม่ต้อง
หนูหนูไปเลยไหมล่ะเดี๋ยวให้ขับรถไป
อย่าหาพี่นิวอยากจะไปจูบพี่นิวพี่นิวถุยออกมือ
หาพี่นิว คิดถึงพี่นิวเหรอ
มันแบบแหละ
วินิววิ่งหนี
เอาข้างนอกนี่ไหม ไม่มีก็โน่น
มีมีได้ปะล่ะ ตอนนี้ได้ปะล่ะเฮ้ยจอดตัวด้านด้วย
ยาก ยาก ไหน
นู่นเลยที่เดิมอ่ะ
ใต้มะม่วงใต้ต้นนี้
เออตายไปตรง
นี่เหรอ
เออ เดี๋ยวไปดูรายการอาหารน่ากิน
อืม
ไปอีก
เดี๋ยวดูว่ามันฟุตชิดฟุตบาทอะ
ก็ดี ก็ที่มันจอดตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวรอแม่งก่อน โอเคฟุตบาทแล้ว
เดี๋ยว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 ครั้งนี้เราจ่ายให้ก็ได้เพราะว่าไอ้นี่กินกับลูกคุณยายเดี๋ยวให้
no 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 เจ๊จ่าย เจ๊จ่ายไปเลยเดี๋ยวผมเอาตังค์ให้
หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสามสิบสี่
เจ๊จ่ายไปเดี๋ยวตังค์ให้
ถ้าเธอตังไปจ่ายอ่ะฉัน
ก่อนไปเจสิพามา กินข้าวบุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ อันนั้นข้าวแกง
เอาแบบนี้
เอา สีองุ่นค่ะ
ไม่ให้ดื้อรั้น
เอาสีองุ่น
เปิดได้ปะ
เปิดยังไงอะอ๋อนี่ไง สีองุ่น
เอาสีนี้ใช่ไหมอ่ะ
ได้สีองุ่น
ขอบคุณ
ไปจ่ายตังค์
ค่ะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ นี่มานี่มานี่ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวจะพูดแทน
นี่คืออาหารบุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ข้าวแกง ป้ามีแต่แนวน่ากิน กินน้อยเดียวก็อิ่มดอก ผัดหอยลาย
เนี่ยตักให้ ข้าวเยอะไหม
เอาช้อนหนึ่ง
ไปไหม
เอาอีก นิดนึง พอ
ไปไหม
เยอะแล้วพอละ โอ้ เราให้เขาตักให้ใช่ไหม
นั่นไงที่วางไว้ให้
เอาไปทิ้งขยะ
เนี่ย เอาไข่
เราจะเอาอะไร
ผม
เอาไข่ ไข่ ไข่เจียวชะอม <laughs> อะไรดี ดูของกินก่อน เอาลาบปลาทู จะกินอะไรดี อันนี้คือผัดกะเพรา อ่ะ ผัดกะเพรา กะเพราปลาหมึก เราเราเติมได้ทุกอย่างเนาะ เอาอะไรดี <laughs> คิดไม่ออก นั่นไงไข่เจียวชะอม ผักผัก เอาผักดีกว่า จ้ะ ผัดผักใช่ไหม อ่า เอาแค่นั้นแหละ เอาอะไรอีก อะไรดี ลองดู นี่ผัดผงกะหรี่ปู นี่ไง อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว เจ็ดสิบบาท คุ้มบ่พี่น้อง
เผื่อจะไปหาพี่กินข้าวก่อนดีกว่า
เฮากินส่ำนี้มันก็อิ่มเหลืออิ่มแล้วเนี่ย อะไรหรอ
แม่
ฮะ
เผื่อจะไปหาพี่กินข้าวก่อนได้ไหม
ค่ะ กินข้าวก่อนค่ะ
เพราะว่าหนูกินไอติมสีองุ่น
อ่า อันนี้น้ำของแม่
โอเคไม่ของหนู
โอ้ย
อ่า
อันนี้ของยาย
เอาหนูแหละเดี๋ยวยายเดี๋ยวไปตัก
แต่ปั่นกินกับแม่ แต่ปั่นกินกับแม่ก็ได้
ยายกินกาแฟ
ยายกินกาแฟ
ยายกิน ลองหนู
นี่เราได้มาแล้ว คันเราเบิดนี่เติมอีกได้เนาะพี่น้อง คันไผบ่อิ่มเนาะ เติมได้ตลอดเจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาทกินได้สี่ห้าจาน แล้วแต่เราสิอิ่ม สายป่านบ่ได้กินเนาะ
ไปถ่ายดูจะถ่ายดู ถ่ายดูดิยังไงบ้าง
ทานหมดแล้ว
กินไม่ได้ก็หนูไม่ได้จ่ายตังค์ให้กินนิดหน่อยได้เจ๊ติม
อืม
เนาะ
เอาบ่เอาไหม
กินติมก่อน เลือกไอติมซะก่อน
อืม
เราได้กินปูดีด้วยเขาทำกับข้าวรสดีนะ
อร่อย
หนูกินไอติมก่อนเพิ่งจะกินข้าว
โอเค
เขาเปิดเพลงดังมาก
อืม
แม่ดูนั่นสิเขาทำอะไรอ่ะ
ขอล้างรถค่ะ
ล้างรถ
ค่ะ
ล้างรถของเขา
ได้
เขาซื้อว่ารถกระบะ
ค่ะ
เมื่อคืนนั้นน่ะน้องเห็น รถกระบะหลายคืน
แล้วพี่น้องพากันกลับไป เจ็ดสิบบาทบุฟเฟ่ข้าวแกง สายป่าน เอ้ยปานปานมาทางนี้ลูก ห้ามออกไปลูก ขอบคุณยาย อุ้ย ยายเลี้ยงข้าว ข้าว ไป ยายเลี้ยงข้าวเที่ยงหนึ่งมื้อ
เอาไปข้าวบุฟเฟ่ต์
เที่ยวบ้านพี่ดีกว่า
อุ้ย
เออเที่ยวบ้านสวัสดีค่ะลุงแม็กป้าไม้
ป้าอะไรล่ะน้ำมา
ป้า
ป้า
ค่ะ
เปิดราคาเปิดราคามันเป็น auto ไหมข้างหลังมันขึ้นว่า auto ไหมฮะ
ไม่รู้เขา เขียน
A U T O
เอ้ยมันขึ้นแล้วแหละ
A U T O ใช่
แอแค่เอามือไปบังอยู่มันก็เย็นแล้วแหละ
ขึ้นอยู่
ไปเหลือเยอะด้วย
เปิดแล้วเลย
ไปเลยไม่เยอะครับ
เอามาซื้อ
อ๋อเปิดจริงด้วยแอร์
เปิดปากทาง
แอร์เปิดจริงด้วยนะคะ
ไม่เอาจะรอซื้อขายยี่สิบบาทนะ
แล้วมันซื้อไปเลยทีเดียว
แม่
เอองานก็ซื้อ
แอร์น้าออฟเปิดจริงด้วยเนาะ
ค่ะ
หนูเป็นคนสวยแม่ก็ต้อง พูดไทยกับหนูนะคะ
อืม
เข้ามาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
มาส่งหนูไง
เอ็งอ๋อ
เรียบร้อยเอารถใหญ่ออกไปแล้ว
ไม่แล้วไม่
เรียบร้อยเลย มีไม้อยู่ก็ไม่รู้
อ๋อ ไปเดียว
ว้าย
แป๊บเดียว
เบิร์ด
แล้วรถมันไปไหนมันอยู่รถมันตัวมันกลับมาเมื่อกี้นี้อานุจะขับเลยไปไหนอะ
ไม้อยู่ จะถอยออกถอยไอ้นี่ไง ตอนแรกจะถอยเข้าซองพี่แม็กไง
อะไรอะ ไม่ได้เข้าไปคุยแวะแป๊บเดียว
อ้าว
จะเข้าไป
แล้วเข็นจะเข้าไอ้นั่น
เอาเหรอเออคุยนิดเดียวอ่ะเข้าไปคุยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เข้าไปคุยเหรอ เออก็เข้าไปดิ
เออเราจอดหน้าบ้านนี่แหละ
มาแล้วอ่ะ
นี่เหรอ
เออก่อนนะ
ใช่จากแยก
เออ
ตรงยาวเลย
ไม่มีเลยเขียว
พี่น้อง
ตรงยาวผ่านมา
หมด
ทางนี้เป็นทางที่ข้อยเที่ยวเฮ็ดงานได้นี่
กรุงเทพผ่านอะไรไปยูเทิร์นสะดวก
อืมไม่ไปธรรมดาใกล้ๆกัน
ย่างไปเฮ็ดงานอยู่พู้น
ธรรมดานะ
แล้วก็กลับหออยู่พี้เนาะ
มันก็ติดไฟแดงแค่
ที่ถูกหมากัด
แล้วผ่านตรงสี่แยกสวนสมเด็จไปแล้วเราก็ไปวนตรงนี้อ่ะ
หมามันสิหลายอยู่แถวนี้
เออเออวนขึ้นไปไงไปซ่อมซ่อมสร้างไงเออถูกถูก
มันเป็นทางวนไงได้ทางวน
นี่เห็นบ่
อ่าก็ตรงไปตามทางมันเป็นถนนฝั่งสองฝั่งแล้วมีการทางกั้นกลางอ่ะอ๋อทางนั้นที่ผมเอาโทรศัพท์ไปซ่อมไงแล้วก็ผ่านฟิวเจอร์
ตลอดเลย
ผ่านฟิวเจอร์เลี้ยวตรงยาวเลยครับ
นี่
จบ
มาเฮ็ดงานอยู่
ไม่จำกัดไม่ผ่านฟิวเจอร์สิเออเออ
เข้าใจเข้าใจเลี้ยวแล้วก็ตรงยาวเลยไงเลี้ยวแล้วตรงยาว
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายหน้าฟิวเจอร์แล้วก็ยาว
ถ้าเราจะเข้าฟิวเจอร์เราก็ตรงขึ้นมา
เออแต่อันนี้มันเบี่ยงซ้าย
เออ
อ้า
เบี่ยง
เบี่ยงซ้าย
เขาปลูกต้นไม้
ซ้ายแล้วก็ไปยูเทิร์นขึ้นไอ้นี่เลย
ตรงยาวตรงยาวเลย
เออแค่นิดเดียวคือ
เบี่ยงซ้ายเนี่ยเดี๋ยวเราเบี่ยงเบี่ยงซ้ายเสร็จใช่ป่ะแล้วก็ตรงยาวเลย
เออเออ
ผ่านมอกรุงเทพผ่านอะไร
แป๊บเดียว
แต่แต่แต่ถ้าเราไปทางด่วนอ่ะมันเร็วเร็วขึ้นเจ็ดนาทีแต่มันไปขึ้นทางด่วนแล้ววนไม่เราไม่ต้องยูเทิร์นไง
อ่า อ่า
แต่เราไปทางนี้แหละทางนี้แหละ
นี่
ได้ของทางแล้วเธอจะเลือกจะเลือกขับสบายก็ได้ทั้งหมดก็อ้อมไปอีกนิดนึงกิโลไกลกว่า
เรื่องนั้น แล้วมันแต่มันแค่เร็วแค่เจ็ดเออถ้ามันเร็วสักสิบยี่สิบนาทีสามสิบนาทีก็ว่าไปอย่างอันนี้
มาเฮ็ดงานอยู่แถวนี้แหละแต่กี้
เออ
มันเร็วแค่เจ็ดนาทีไง เราขับธรรมดาก็ได้
เพราะว่ามันเป็นอันนั้นมันขับซิ่งยาวใช่ไหมแต่อันนี้มันแค่นี้เฉย
อืม
แค่แบบติดเล็กๆน้อยๆไง
ถูกต้องครับ
เออ เกียร์อ้อมไง เราก็ขับขากลับก็ขึ้นขากลับขึ้นไปลงเมืองทองเลย
ไม่ว่าไง เออ กับว่ารถจอดไว้แถวนั้นแล้วนั่งรถไฟ
อยากนั่งมากเลย ทีนี้ว่าอยากนั่งรถไฟฟ้าไปออฟอยากจังเลยว่ะ ติดอกติดใจเลยไม่รู้
นั่งรถไฟเหรอ
เออ
นั่งรถไฟฟ้าครับนี่เดี๋ยวจะไปนั่งรถไฟจริงนะ <laughs> รถไฟข้างล่างเลยรถไฟรางเลยแหละ
เคยนั่งยัง
จะนั่ง นั่งไปการอุ้ยนั่งจนเบื่อรถไฟไปกรุงเทพพิโลกไง
อ๋อ
แล้วก็นั่งรถรอบเมืองไปต่อที่ขนส่งเพื่อขึ้นสคเมื่อก่อนถ้าไปทางที่เจ๊บอกเมื่อกี้ถึงนะ
เอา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 
ถึงแล้วจ้า ตลาดไทย
อืมอืมแต่ถ้าไปที่เจ๊บอกถึงนะ
อืม
มันเข้าห้องหลังหมดเลย
ข้างหลังเรื่องมันเยอะถึงนะ
เอา
อืม
อันนี้ไม่ถึงออเดนก็ถึงนี่เลย
หน้าตลาด
ก็
นี่มันอยู่โซนไหนฉันก็ไม่รู้จักเลย
ขี่ไปเรื่อยๆ ตรงสุดซอยหนูไฟแดง
เนี่ยมาหาซื้อของมาซื้อไม่ถูกเลยว่าอะไรเป็นอะไร
โอ้โหตลาดไทย มันใหญ่มาก
ว่าว่าไม่รู้โซนไหนเป็นโซนไหนดูไม่เป็น
อันนี้คือตลาดดอกไม้
อืม
ประคอง
มีแต่ดอกไม้อย่างเดียวนะตลาดดอกไม้ก็ได้
เออจะมีดอกไม้ล้วน
มันแบ่งเป็นโซนๆเลยใช่ไหม
ผลไม้ก็ส่วนผลไม้ผักก็ส่วนผัก
ใช่ เนี่ย
อ๋ออ๋อ
ในตลาดผักหนาวๆเนี่ยมันจะเราเราจะไปซื้ออะไรเนี่ยต้องหาโซนให้เจอ
ตลาดสด
นี่เลยคัดแยกเป็นโซนๆ
ซื้อหลายอย่างหลายแบบมันก็จะมันก็จะทำให้คนซื้อลำบากขึ้น
อือหือ โอ้เขาเปลี่ยนไปหลายเลย
แล้วมันก็ไม่ใช่เลยทำ
แต่กี้เป็น เป็นบอนอันนี้
เออไม่ใช่อย่างเราอ่ะ
ว้าเปลี่ยนหลายแล้วพี่น้อง
อ๋อมันมีทางข้ามแบบนี้
ตลาดไทยเปลี่ยนหลายคือกัน
ข้ามไปข้ามมา
ปรับปรุงไปใหม่เรื่อยอีก
อืม นั่นตลาดผักไม่ต้องหรอก
ตัวนี้ ตลาดผัก
อันนี้ตลาดจะไม่เคยมาแบบนี้ นี่ตลาดปลา
หม้องจอดรถเขาเจ้าก็เฮ็ด เฮ็ดมีหลังคาเบิดล่ะ เมื่อก่อนบ่มี ย่างปวดขาโลดแหละ <laughs> เบิดตลาดนี่ก็บ่อันนี้ บ่ทั่ว
โอเคถึงแล้ววงเวียนแล้ว อาทิตย์นี้บอกคลองละ
หม้องมะพร้าวก็มี หม้องกล้วย
มาไม่ถูก
หม้องบักอึ
มาแค่จุดเดียว ครั้งนี้ก็มาไม่ถึง
ตลาดไทย
เออ มาไม่ถึง
เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย แม่นบ่ <laughs> อืม ก็อยากไปตลาดสม
ไปทางไหนต่อตรงมา
ตรงเลย ตรง
ครั้งนี้จะไม่เคยมาจะมาไม่ถึงที่นี่ ไม่เคยมาอะไรนี่แต่ว่าจำไม่ได้นะนานมา เคยมาด้วยกันครั้งหนึ่งนี่ของได้ไปซื้อผักครั้งหนึ่ง
ใช่ เคยมากับเจ๊ครั้งหนึ่ง แต่เราเข้าข้างหลังไง เราไม่ได้มาข้างหน้านี้
เออทีนี้เราไม่ได้มาถึงนี่นะ
ใช่
เราซื้อผักอยู่โซนไหนไม่รู้แหละ
ตรงนั้นมันจะเป็นตลาดนัด ที่เรามา
ตรงนั้นก็ขายส่งนะ ไม่ใช่ฉันเคยเข้ามาซื้อตลาดผักนี่แหละกับเธออะ
อ๋อ นี่ไง อันนี้ตลาดผลไม้ โอ้โห เขาจัดใหม่หมดเลย เมื่อก่อนจะเป็นโซนโซนโซน โอ้ ใหญ่โตมาก
เรามาซื้อเราเรามาเราจอดรถไว้แล้วเราก็ไปเดินซื้อผักใส่รถกันแล้วก็กลับ
ค่ะ
จำไม่ได้ละ ซื้อเพื่อประมาณไม่ถูก
โอ้เขาเฮ็ดใหม่เบิด ตอนแต่แต่ก่อนจะเป็นศูนย์อาหาร ศูนย์อาหารจะตั้งอยู่แถวนี้
มันยังไม่ถึงจุดที่มึงว่าเลยเขาไม่ย้ายขนาดนั้นหรอกเขาก็ที่เดิมนั่นแหละเธอจำผิดแล้วแหละ
แล้วก็ ใช่เหรอเจ๊
เออเขาจะย้ายได้ไง
เขามีหลังคาไง เมื่อก่อนเขาไม่มีหลังคา เขาก็ขายที่เดิมมาแหละ แต่เขาไม่มีหลังคาแบบนี้
เออ
โอ้
ไฟแดงแล้วอยู่ไหน
อ่า
ไฟแดงแล้วไปไหนตรงเลยเหรอ
เลี้ยวขวา
เราก็เราเข้าทางด้านหลังเนี่ยแล้วก็เข้ามาตลาดเราอยู่ฝั่งโน้นเราซื้อผักฝั่งโน้นกัน
อ๋อ
มันมีอีกตลาดนะมันอยู่ใกล้ๆกัน
นี่ไงตรงนี้ไงเมื่อก่อนเราอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาทำหลังคาแล้ว
ก็เนี่ยทำหลังคาแล้วไงก็ได้แล้วเราไปซื้อผักตรงโน้นกันไง
ใช่
ฝั่งโน้นอันนั้นซื้อผัก
โอ้เขาทำใหม่แล้วนี่
ส่งอะ แต่ไอโซนโซนผลไม้เราไม่รู้จัก
นี่ก็หลังคาหมดแล้วโอ้โหใหญ่มากที่นี่
มันเรื่องบริบท
มีหลังคาหมดเลย เมื่อก่อนไม่มีหลังคาเลยแถวเนี้ย เปลี่ยนไปเยอะ
อิหยังค่ะแม่ นางอิหยังค่ะ ฮะ
ดีมาก
โอ้เดี๋ยวจะมาเดินตลาดไทย นั่นตลาดตลาดผลไม้นานาชาติอ๋อเบืองนะ
ผลไม้นำเข้าไงของจีนของอะไรพวกนี้
อ๋อ ถ้าถ้าผลไม้อย่างนั้นก็คือผลไม้นำเข้า
น่าเดินนะ
เออของจีนเนี่ยของ
อ๋อ
อะไรพวกอะไรแล้วผลไม้
เราไปเดินดูด้านนู้นนะ
โอ้เขาไม่ดูเราไปขายยกเข่งยกลัง ไม่อยากเดิน
ก็มีปีกเขาก็มีนะ
น้อย
แต่น้อย
อ้ามกลับรถไปเฉยอ๋อตรงไปเลี้ยวขวาได้เราเลี้ยวขวาใช่ไหม
เลี้ยวขวา ค่ะ
เออเนี่ยเส้นนี้เราจะมาด้านข้างนอก
ห้ามเขามาบอลใครได้มา
ใช่เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงน่ะ
นี่มันอ๋อเรามาแค่ตลาดอายาลาอันนี้ที่เราไม่เคยมา
ค่ะค่ะ
เลี้ยวซ้ายตรงนี้เหรอ
ค่ะเลี้ยวซ้าย
ขวา อ๋ออ๋อตรงโน้นเหรอ
ตรงสะพาน ค่ะ
ก้าวบริโภคบริโภคเนี่ยสินค้าจีนมันไลฟ์สดขายเอา
โอ้ใหญ่
น่าเดิน
จัง
โตมาก
มันซื้อขายใจ
ขายขายส่งขายปลีกนะไม่ได้ขายปลีก
เยอะ ขายว่าชิ้นหนึ่งมันก็มันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเนี่ย มีมันมีหลายแบบมีเยอะแยะเลยฉันมาในตลาดอายาลาที่ผลไม้อะ
อือหือ
อื
จัง
อืม
ม
จัง
แล้วก็มาซื้อซื้อผักไอ้นิกเคยเข้าไปซื้อกับมันอยู่
อือหือเขาทำไม้เยอะมาก
จังจังจัง
เออเดี๋ยวมึงสำรวจให้เต็มที่เถอะ
จัดแจงใหม่
มีมอเตอร์ไซค์มันก็จะสะดวก
อ่า แล้วก็ตรงไปเลย ตรงก็ถึงพอดี ตรงข้างหน้า
เราจะกลับไหนเรากลับทางเดิม เรากลับทางนี้ทางนี้ด้านหลังเราไม่เอาหน้าละหรือจะเอาหน้าก็ได้หน้ากับทางเดิม
เจ๊จะกลับข้างหลังข้างหน้าได้หมด
ได้หมดไม่เป็นไรกลับได้ อ๋อนี่ก็ซื้อข้าวขายข้าวราคาส่ง
โอ้โหเขาทำใหม่หมดเลย
อ๋อเนี่ยเหรอตึกแถวจะอยู่กันอ่ะ
ค่ะ นั่นตึกสีฟ้า
อ๋อ อ๋อไหนตึกอันไหนไอ้นิวมายืนรออยู่ไหนบาน
ไหนอะ
มันยืนรอ
ไม่รู้
เขาไม่ได้ลงมาหรอก
บักนิ้วเรียกตะโกนเรียกมันดิบักนิ้วบักนิ้ว
ไม่ได้โทรบอก
มันจอดตรงไหนได้วะ
ไอ้นิว
ไอ้นิ้วไอ้นิ้วเออหน้ารถนั่นบ้านฟอร์จูเนอร์ป่ะ
หน้าร้อยแปดก็ได้
โอ้ย เออซ้ายไปเดี๋ยวไปลงนู้นไปลงนู้นแล้วกันนะไปลงชิดๆทางซ้ายอะ ตรงนั้นทางเข้าทางออกไม่รู้แหละที่ห้ามกลับรถระวังรถมอเตอร์ไซค์ไป
อ่ะ
รถซ้ายป่าเล้ง
เห็นไหม
สี่วิ
ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้รถนี่นี่ขวามือเจอ จอดยาวนี้เลยอ่ะ
เซเว่นไอเดนเนี่ย
จอดยาวเลยนะ
เออจอดยาวเพราะว่าเขาโค้งยาก อ๋อไอ้ไปเรียกแต่อาโทรเรียกไอ้นิวมาลงมารับมันซะ
โอ้
ไอ้นิวเอ้ยนิว
เดี๋ยวหนูโทร ขอบคุณยาย
ปิดปิดเปิดเปิดล็อกกดล็อกให้มันไปลงไหนก็ได้เลือกอ่ะ เอาเตะลงดิไอ้ป่านไม่ลงจะกระไปมันจะกลับด้วยเลย
มา ขอบคุณเจ๊
เออ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณยายหน่อย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ โอเคไปหาไอ้นิวซะ
ขอบคุณยายมาส่ง
เอาของลงให้หมด
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะออฟ ขอบคุณนะออฟมากๆค่ะ มา ถึงแล้วเราถึงตลาดไทยแล้ว
ตลาดไทยไหม
เดี๋ยวเราขึ้นไปเซอร์ไพรส์
โอเคจะให้ใคร
เซอร์ไพรส์พี่นิว
พี่นิวของฉัน
ได้
ฉันก็สะพายเหมือนกัน
มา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 ค่ะ ลงมา
มาดูกันค่ะ
เออไปไปไปลงไม่ได้แล้วไปไป
ได้แล้ว โอ๊ยยังเกิน เอามาเอาไปให้หนู
ลงมาลูก ขอบคุณเจ๊มากๆนะคะ
จับหัว
ขอบคุณค่ะ
จับหนูไงนะ
มามา
จับหนูไง
เจ๊มาส่ง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว บ๊ายบายปลาลูกนะ
บ๊ายบาย
ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามในเด้อจ้า
ฝากกด
เจอกัน
ติดตามด้วยจ้า กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ลงท้ายด้วยค่ะด้วย
อ่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย